ตอนนี้เนี่ยนะครับปัญญาประดิษฐ์หรือ AI กำลังเข้ามาพลิกโฉมเทคโนโลยีที่สำคัญมาก ๆ ในรถยนต์ไฟฟ้าครับ นั่นก็คือระบบเบรกที่สามารถชาร์จไฟกลับได้ หรือที่เราเรียกว่า regenerative braking นี่ไม่ใช่แค่การปรับปรุงเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ แต่มันคือการทำให้รถของเราเนี่ยฉลาดขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะเลย จากการกระทำที่ดูธรรมดามาก ๆ อย่างการเบรกนี่แหละครับ คืออย่างนี้นะครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ เลย ทุกครั้งที่รถยนต์ไฟฟ้าชะลอความเร็ว พลังงานมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่ระบบ regenerative braking จะเข้ามาเปลี่ยนพลังงานจลน์เนี่ยให้กลายเป็นไฟฟ้า แล้วส่งกลับไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ พูดง่ายๆก็คือ รถกำลังชาร์จไฟให้ตัวเองทุกครั้งที่เราเหยียบเบรกหรือถอนคันเร่ง มันเป็นไอเดียที่เจ๋งสุดๆ เลยใช่ไหมล่ะครับ แต่คำถามก็คือ เราจะทำให้มันเจ๋งยิ่งกว่านี้ได้อีกไหม โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกว่า AI มันเข้ามาช่วยยังไงเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจพื้นฐานของมันกันก่อนสักนิดนึงนะครับ ว่าไอการเบรกแล้วได้ไฟกลับมาเนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่ กระบวนการของมันเนี่ยจริง ๆ แล้วเรียบง่ายแต่ฉลาดมากๆ เลยครับ คือพอคนขับเริ่มชะลอรถปุ๊บ มอเตอร์ไฟฟ้าที่ปกติทำหน้าที่หมุนล้อเนี่ย มันจะสลับบทบาททันทีเลยครับ กลายมาเป็นเครื่องปั่นไฟซะงั้น แล้วก็เปลี่ยนพลังงานจากการหมุนของล้อเนี่ยแหละ ให้กลายมาเป็นพลังงานไฟฟ้าส่งกลับไปชาร์จแบตเตอรี่ พูดง่ายๆ คือมอเตอร์ตัวเดียวทำงานได้ 2 อย่างเลยสุดยอดมาก เอาละครับ แม้ว่าคอนเซปต์มันจะดีงามขนาดไหน แต่ในทางปฏิบัติ ระบบแบบเดิมๆเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดอยู่เพียบเลยครับ และนี่แหละครับ คือจุดที่เรื่องราวของเรา มันเริ่มจะน่าสนใจขึ้นมา และนี่คือตัวเลขที่น่าตกใจมากครับ จากข้อมูลเนี่ยเขาพบว่าในการขับรถในเมืองทั่วๆไป ระบบเบรกแบบเก่าๆ สามารถดึงพลังงานกลับมาใช้ได้ไม่ถึง 50%ด้วยซ้ำ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด พลังงานเกินครึ่งถูกโยนทิ้งไปเปล่าๆเลย นี่แหละครับ คือปัญหาใหญ่ที่เราต้องแก้กัน ความแตกต่างนี้มันชัดเจนเหมือนขาวกับดำเลยครับ ลองดูฝั่งซ้ายนะครับ ระบบแบบเก่าเนี่ยเหมือนคนหัวแข็งเลย คือมีกฎตายตัว ไม่ว่าถนนจะเปียกจะแห้ง ขับซิ่ง ขับชิล มันก็ทำงานเหมือนเดิมเป๊ะๆ แต่พอมาดูฝั่งขวา นี่คือระบบในฝันเลยครับ มันฉลาด มันยืดหยุ่น ปรับตัวได้หมด ไม่ว่าจะเป็นสภาพถนน สไตล์คนขับ หรือแม้แต่สถานะของแบตเตอรี่ในตอนนั้น เพื่ออะไร ก็เพื่อดึงประสิทธิภาพออกมาให้สูงสุด และที่สำคัญคือปลอดภัยที่สุดด้วย ทีนี้ความท้าทายของระบบเก่าๆ มันก็มีหลายเรื่องเลยครับ อย่างแรกเลยคือ พอขับช้าๆ ในเมืองเนี่ย มันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ แล้วถ้าต้องเบรกฉุกเฉินกระทันหันล่ะ แค่ระบบนี้อย่างเดียวเอาไม่อยู่ครับ แถมยังไม่ฉลาดพอที่จะปรับตัวตามสภาพถนนที่เปลี่ยนไปอีก และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ การที่มันชาร์จไฟกลับแบบกระชากบ่อยๆ เนี่ย มันอาจจะทำให้แบตเตอรี่ของเราเสื่อมเร็วกว่าที่ควรจะเป็นด้วยซ้ำ และแล้วในที่สุด พระเอกของเราก็ปรากฏตัวครับ แน่นอนว่าจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก ปัญญาประดิษฐ์และการเรียนรู้ของเครื่อง หรือ AI และ Machine Learning ที่จะเข้ามาเป็นผู้ช่วยสุดอัจฉริยะ จัดการกับปัญหาซับซ้อนทั้งหมดนี้ คำพูดนี้จากแหล่งข้อมูลของเราสรุปบทบาทของ AI ได้แบบเป๊ะมากครับ คือเทคนิคของ AI กับ ML เนี่ย มันสามารถปรับแรงเบรกได้แบบเรียลไทม์เลย มันเรียนรู้จากสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ที่ต่างกันไป แล้วก็ยังคาดการณ์ได้ด้วยว่าเบรกแบบไหนถึงจะได้พลังงานกลับมาเยอะที่สุด นี่ไม่ใช่แค่การปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีการทำงานของระบบเบรกไปเลย โอเคครับ พอเราพูดคำว่า AI เนี่ย หลายคนอาจจะนึกถึงภาพหุ่นยนต์อัจฉริยะตัวเดียว แต่จริง ๆ แล้วมันเหมือนกล่องเครื่องมือขนาดใหญ่ครับ ที่มีเครื่องมือเจ๋ง ๆ หลายแบบ ซึ่งแต่ละแบบก็มีวิธีคิดที่ต่างกันไป เรามาลองดูตัวเด็ด ๆ กันดีกว่า ตัวแรกเลยคือ Fuzzy Logic หรือตรรกศาสตร์คลุมเครือ ชื่ออาจจะดูงงๆ นะครับ แต่ลองนึกถึง AI ที่คิดเหมือนคนเราดูสิครับ คือมันไม่ต้องการข้อมูลที่ต้องเป๊ะๆ ตลอดเวลา แต่มันเข้าใจคำว่าค่อนข้างเร็ว เกือบจะหยุด หรือถนนลื่นนิดหน่อยได้ ซึ่งนี่แหละครับ ที่ทำให้มันรับมือกับความไม่แน่นอนของโลกแห่งความเป็นจริงได้เก่งมากๆ ต่อมาคือ neural networks หรือโครงข่ายประสาทเทียม ตัวนี้เนี่ยให้เรียกว่าเป็นนักจับแพทเทิร์นมือฉมังเลยก็ได้ครับ หน้าที่ของมันคือเรียนรู้ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากๆเลย ระหว่างข้อมูลนำเข้า เช่น ความเร็วตอนนี้เท่าไหร่ แบตเหลือแค่ไหน กับผลลัพธ์ที่ต้องการคือต้องใช้แรงเบรกเท่าไหร่ดี โดยมันจะเรียนรู้จากข้อมูลการขับขี่มหาศาล ยิ่งเห็นข้อมูลเยอะก็ยิ่งฉลาดครับ และวิธีที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยก็คือ reinforcement learning หรือการเรียนรู้แบบเสริมกำลัง อันนี้มันเหมือนเราสอนเด็กเล่นเกมเลยครับ คือตัว AI หรือที่เราเรียกว่า agent เนี่ย มันจะลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง ลองใช้กลยุทธ์เบรกแบบต่างๆ ไปเรื่อย ๆ ถ้าทำแล้วผลออกมาดี เช่น ได้พลังงานกลับมาเยอะ แถมรถยังเบรกได้นุ่มนวล มันก็จะได้รับรางวัลเป็นคะแนน พอทำซ้ำไปเรื่อย ๆ สุดท้ายมันก็จะฉลาดขึ้น แล้วก็ค้นพบกลยุทธ์การเบรกที่ดีที่สุดได้ด้วยตัวของมันเองเลย ทีนี้เรามาดูตัวเลขกันบ้างดีกว่าว่า AI แต่ละวิธีเนี่ยมันเจ๋งแค่ไหน เริ่มจาก regression models นะครับ พวกนี้จะเด่นเรื่องความเร็ว เหมาะกับการใช้งานแบบ real time สุดๆ ต่อมา neural networks อันนี้จะเก่งเรื่องการปรับตัวตามสไตล์คนขับ ช่วยเพิ่มพลังงานกลับมาได้ถึง 15%ส่วน fuzzy logic ก็อย่างที่บอกไป มันจัดการกับความไม่แน่นอนได้เนียนกริบ เพิ่มประสิทธิภาพได้ถึง 22%และสุดท้าย reinforcement learning ที่มองการไกล สามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้ถึง 45%เมื่อเทียบกับการเบรกแบบเดิมๆ จะเห็นเลยนะคะว่าแต่ละตัวก็มีจุดเด่นของตัวเอง และทุกตัวก็ช่วยให้ระบบมันดีขึ้นแบบเห็นๆ แล้วพอเอามารวมกันผลลัพธ์โดยรวมมันเป็นยังไง โอ้โห กราฟแท่งนี้บอกทุกอย่างเลยครับ ดูแท่งซ้ายนะ ระบบธรรมดาธรรมดา ได้พลังงานกลับมาประมาณ 45%แต่พอมาดูแท่งขวาที่มี AI เข้ามาช่วย ตัวเลขมันพุ่งไปถึง 63%เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทุกเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันหมายถึงระยะทางที่เราขับได้ไกลขึ้นต่อการชาร์จหนึ่งครั้งแบบตรงๆเลย แต่มันไม่ได้มีดีแค่เรื่องประหยัดพลังงานนะครับ เรื่องของความรู้สึกในการขับขี่ก็สำคัญไม่แพ้กัน เคยไหมครับที่เจอคนเบรกหัวทิ่ม AI ช่วยแก้ปัญหานี้ได้ค่ะ ดูตัวเลขการกระตุกของรถสิครับ จาก 0.35 G per second ลดลงเหลือแค่ 0.05 G per second เท่านั้นเอง แปลว่าอะไร แปลว่าการเบรกมันจะนุ่มนวลขึ้นเยอะมาก ขับสบายขึ้น นั่งก็สบายขึ้น ปลอดภัยขึ้นด้วยครับ และนี่คือความฉลาดที่ผมชอบมากเป็นการส่วนตัวเลยครับ คือ AI มันไม่ได้มองว่าคนขับทุกคนเหมือนกันนะ แต่มันเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับสไตล์ของแต่ละคนสำหรับสายซิ่ง ที่ชอบขับแบบดุดัน เบรกบ่อยๆ แรงๆ ระบบจะช่วยดึงพลังงานกลับมาได้มากขึ้นถึง 16.3%ส่วนสายชิลขับแบบปกติทั่วไป ก็ยังได้เพิ่มขึ้นมาตั้ง 9.8%เห็นไหมคะว่ามันฉลาดพอที่จะรู้ว่ากำลังเจอกับใคร แล้วก็ปรับตัวเองให้เหมาะสมที่สุด แล้วอนาคตล่ะ มันจะไปสุดที่ตรงไหน บอกได้เลยว่าเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆ ครับ อนาคตของระบบเบรกอัจฉริยะเนี่ย มันยังไปได้อีกไกลเลย ในอนาคตอันใกล้นี้ เราอาจจะได้เห็นอะไรที่มันล้ำไปกว่านี้อีกครับ อย่างแรกเลยคือ Hybrid AI คือการเอา AI หลาย ๆ แบบมารวมร่างกัน ดึงแต่จุดแข็งของแต่ละตัวมาใช้ หรือจะเป็นเทคโนโลยี V2X ที่รถยนต์สามารถคุยกับเสาสัญญาณไฟจราจรได้ ลองนึกภาพรถที่รู้ล่วงหน้าว่าอีก 10 วินาทีข้างหน้าไฟจะแดง มันก็จะเตรียมชะลอรถเพื่อชาร์จไฟกลับได้เนียน ๆ เลย และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ Explainable AI หรือ XAI ที่จะช่วยให้เราเข้าใจได้ว่าทำไม AI ถึงตัดสินใจแบบนั้น ซึ่งนี่คือกุญแจสำคัญสู่ความปลอดภัยและความไว้ใจเลยครับ และสุดท้าย Edge Computing ที่ทำให้การประมวลผลทั้งหมดนี้เกิดขึ้นบนรถได้ทันที ไม่ต้องรอส่งข้อมูลไปไปกลับกลับให้เสียเวลา เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ก็คือ AI กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าของระบบเบรกไปอย่างสิ้นเชิงครับ จากแค่กลไกธรรมดาธรรมดาที่ทำงานตามคำสั่ง ให้กลายเป็นระบบอัจฉริยะที่คิดเป็นและเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง มันไม่ใช่แค่การหยุดรถอีกต่อไปเนี้ย แต่มันคือการหยุดรถอย่างชาญฉลาดที่สุด สบายที่สุด และปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เราครับว่า ในวันที่รถยนต์สามารถเรียนรู้และตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้เอง อย่างการเบรกที่สมบูรณ์แบบที่เราคุยกันไป มันก็ทำให้อดคิดไม่ได้เลยว่า แล้วขีดจำกัดต่อไปของเทคโนโลยี ที่มนุษย์เรากำลังจะก้าวข้ามไป มันคืออะไรกันแน่